มาพี่น้องสิรีวิวปลาแดกบอง ปลาแดกปลาสร้อยนะครับ ครั้งแรกที่ซื้อ ปลาแดกปลาสร้อยด้วยครับผม ในกระปุกพลาสติกนะครับผมยังไม่แกะนะครับเนี่ย สองร้อยกว่าบาทนะครับ สองร้อยสี่สิบบาท เข้ามาเบิ่งข้างในที่เป็นแบบใดมันเป็นปลาแบบใดครับผม เป็นปลาแบบใดพี่น้องมาลุ้นกันนะครับ โอ้กระปุก ปิดแน่นเลยนะครับเนี่ย โอ้ซีลยังดีเลยครับพี่น้อง บ่ต้องให้ตาโฆษณาบ่มีโฆษณาให้ อ๋อเป็นกระป๋องอย่างดีเลยนะครับผม มาอยู่ไต้หวันก็มีปลาแดกกินได้พี่น้อง ปลาสอยว่าซั่นเพิ่นพี่น้อง หมักธรรมชาตินานหลายปีว่าซั่น นานขวบปี ไม่ใส่ สาร กันเสียว่าซั่นว่า ปลาแดกปลาสร้อยนะครับ โอ้ใส่ปลาซีนอย่างดีเลยพี่น้อง ปานโกแก่วะ โอ้ใส่กับ ถุงนะครับ ครั้งแรกที่ซื้อปลาแดกเลยครับผม ครั้งแรกที่ซื้อปลาแดกปลาสร้อย โอ้กินคือปลาแดกเลยพี่น้องเลย <laughs> กินคือปลาแดกอีหลีครับ กลิ่นเหมือนปลาแดกเลยพี่น้องเลย ครั้งแรกที่ซื้อปลาแดกนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราซื้อปลาแดกปลาร้า ปลาสร้อยนะครับผมปลาสร้อยได้พี่น้อง เฮียใส่ซะ สองร้อยกว่าบาท ซื้อมาหลาย สองอาทิตย์แล้วครับแต่บ่ได้เปิดจะเคลียร์บ่ได้รีวิวจะเคลียร์ยาก เมื่อย เรากลับขึ้นเนี่ยเป็นขยะไป ตัวนี้ก็จะเป็นขยะโอ้โห เป็นขยะไปพี่น้อง เอาเบิ่งตัวครับ โอ้ปลาสอยตัวไปเป็นได้เป็นได้กินอยู่เด้อพี่น้อง เป็นได้กินอยู่เด้อครับปลาแดก ตัวแข็งดีอยู่ครับ ถือว่าตัวแข็งดีนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเลยครับที่ซื้อปลาแดกอยู่ไต้หวันครับเนี่ย เป็นปลาสอยนะครับ เฮาก็สิบองนะครับผม เฮาสิบองครับ เฮ็ดปลาแดกบองเนาะพี่น้องเนาะ ที่ก็มารีวิวสู่พี่น้องฟังพี่น้องเบิ่งครับผม ปลาแดกซื้อกินสองร้อยสี่สิบบาท <laughs> ได้ยักตัวนับตัวได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มายี่สิบตัวพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ ปลาแดก ปลาแดกไต้หวัน ปลาแดกไต้หวันครับผม มารีวิวนี่ปลาแดกเบิ่งเปิดเบิ่งแล้วครับผม รีวิวเนาะพี่น้องเนาะ เอากดที่ทำการ เอาแต่โตครับ เอาแต่ตัวนะครับ มาเฮ็ดปลาแดกบอง เอาแต่ตัวมาทำปลาร้าบองนะครับ เอาบ่บองเบิดได้ครับ เราจะไม่สับหมดนะครับ สับแค่ครึ่งเดียวพอ เดี๋ยวที่กินบ่เบิด เดี๋ยวกินไม่หมดนะครับ ขึ้นอยากนะครับผม ขึ้นอยากเราครึ่งเดียว สับปลาแดกบอง พี่น้องเลย บองปลาแดก โอ้โห คือสะเลยเนาะเห็นนะ ที่ได้ล่างของไม่ได้เนี่ย <laughs> ของแอร์มีกินปลาแดก เอาว่าเขาจะมาด่าหัวนะ เขาไปอยู่พอดีเลยครับผม ลูกน้องไปอยู่ครับ จะฟักแดกไรไปแต่ฉีกแน่ จะได้ออกไปซื้อข้าวเหนียวมากินกับปลาแดกบองครับ เสียวใส่ของเก่าครับผมซื้อหมูเขาซื้อมานะครับ เขาก็เลยเสียวปลาแดกมาเพิ่ม เอามาเพิ่มครับ ของเก่าบนนัวปานใดครับ ก็เสียวปลาแดกมาเพิ่มอีกหน่อยครับ เฮ็ดปลาแดกบองพี่น้อง ขาดบ่ได้เด้คนอีสานเฮาเนาะ ไปอยู่ไสก็บ่มุมปลาแดกเด้ครับ ไปอยู่ไสก็บ่มุมปลาแดก เรียบร้อยแล้วครับผมปลาแดกบองเฮา ใส่กระปุกครับ เอาใส่กระปุกไว้กินโดนๆครับผม ไว้แก้มกับข้าวกล้องเนี่ย นี่ครับ วิถีชีวิตคนเฮ็ดงานต่างแดนก็ประมาณนี้แหละครับ ต่างแดนประมาณนี้นะนะครับได้ปลาแดกบองแล้วพี่น้อง ได้ปลาแดกบองแล้วนะครับ ได้กระปุกแล้วครับผม บ่แม่นกระปุกกาแฟเด้เนี่ยกระปุกปลาแดกบองครับผม กระปุกปลาแดกบองนะครับผม ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ